กันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมไม้ร่วมมือนะครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรา จะมาจุดเทียนเพื่อสันติภาพ เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยนะครับบ้านนี้เมืองนี้เราจะนิ่งเฉยนะครับไม่ได้สิ่งสำคัญนะครับเหมือนในเนื้อเพลงของเปิ้ลวาลีนะครับเมื่อกี้นี้ คือ ทำไมเราไม่สามัคคีกัน ทำไม คุณต้อง แบ่งแยกว่าเราเป็นชนชั้นล่าง แล้วพวกเขาเป็นชนชั้นสูงด้วย ศักดิ์ศรีความเป็นของคนไทยนะครับเท่าเทียมกันทุกคนเพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับผม ที่มาต่อสู้ก็อยากให้บ้านเมืองสงบ ทุกคนจะได้ทำมาหากินทุกคนจะได้ต่อสู้ร่วมกันทั้งนั้นนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนมีจิตใจบริสุทธิ์แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากมีคนกลุ่มหนึ่งไม่ยอมรับฟังเหตุผลคนอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ คนเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าวันนี้เนี่ยต้องสู่กระบวนการเลือกตั้งแต่มีคนจำนวนเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่พยายามจะบอกว่าตัวเองคิดถูกทำถูกนะครับแต่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นครับ วันนี้เราจึงมาแสดงสัญลักษณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการจุดเทียน ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านอยากให้บ้านเมืองสงบ อยากให้บ้านเมืองไม่มีปัญหาและอยากให้ไปสู่กระบวนการนะครับประชาธิปไตยของเราเหมือนเดิมวันนี้กกปส.นะครับได้ทำในสิ่งที่ คนไทยไม่อยากให้เกิดขึ้น นั่นก็คือการก่อความวุ่นวายในบ้านในเมืองผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนในฐานะคนไทยนะครับ ก็หวังว่าอยากจะให้ประเทศชาติพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ เราจะทำอย่างนั้นได้นะครับก็ต่อเมื่อมวลมหาประชาชนร่วมกันแสดงพลังร่วมกันแสดงสัญลักษณ์ออกมาว่าเรานะครับต้องการสันติภาพเราต้องการความสงบเราต้องการให้ประเทศชาติเดินต่อเพื่อประเทศชาติของเรานะครับไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวันนี้สิ่งที่ทำ เราไม่ต้องการให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นมวลมหาประชาชนอย่างพวกเราจะต้องแสดงพลังร่วมกันในการประกาศเจตนารมณ์ของพวกเราว่าพวกเราต้องการนะครับประเทศชาติสู่ความเจริญรุ่งเรืองฮะ ครับ มาขอบคุณฮะครับครับขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณมากเลยครับ เอาฮะพ่อแม่พี่น้องฮะเดี๋ยวเราจุดเทียนด้วยกันครับนะฮะ นะครับเชิญจุดเทียนด้วยกันเลยครับเชิญเลยนะครับ
ขอเพลงนะครับ อโน
นะครับนี่ ก็ฟังเพลง Imagine นะครับ
เพลงนี้เป็นเครื่องหมายของสันติภาพนะครับ
ครับ ครับวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำกัน ก็คือการแสดงพลังบริสุทธิ์ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้เห็นว่าประชาชนทุกคน ต้องการให้บ้านนี้เมืองนี้ นะครับอยู่อย่างสงบสุข
You try.
นะครับอยู่อย่างเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นการแสดงออกของเราวันนี้คือ
No hand will us
เราต้องการประชาธิปไตยเราต้องการสันติสุขสู่ประเทศไทย
above and only sky.
เราไม่ต้องการให้เกิดความแตกแยกเราต้องการนำประเทศชาติสู่ความเจริญรุ่งเรืองครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
Imagine all the people
วันนี้ ภาคประชาชนนะครับพวกเราพี่น้องกรุงเทพและสมุทรปราการ
living for today.
ขอแสดงสัญลักษณ์ในการจุดเทียนเพื่อบ่งบอกนะครับไปยังพ่อแม่พี่น้อง
Imagine that no country.
ที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องที่ดูอยู่ทางเว็บไซต์ขณะนี้
It isn't hard to do.
ว่า พวกเราต้องการสันติภาพพวกเราต้องการประชาธิปไตยเราต้องได้มาซึ่งประชาธิปไตยโดยพลังบริสุทธิ์ของประชาชนนะครับเอาละครับพ่อแม่พี่น้องชูมือขึ้นสูงๆครับ
Nothing to kill or die. Say no, we gentle.
นะครับชูมือขึ้นสูงๆครับแสดงพลังร่วมกันครับนะครับพลังแห่งสันติภาพ
Imagine all the people
พลังแห่งประชาชนของพวกเราครับเอาละฮะครับ
living life in peace.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะครับ ก็ขอให้พวกเรานะครับ
You may say
ทุกคนนะครับ
I'm a demon,
ร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีกันแสดงพลังร่วมกันนะ
but I'm not the only one.
ครับ ขอ ให้ประชาชนประสบความสำเร็จนะครับพ่อแม่พี่น้องเอาละครับ ชัย
I hope someday you join us,
โย ชัย โย ชัยโย ครับวางเทียนครับขอบคุณนะครับ
and the world will be as one.
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับนะฮะ ครับ
Imagine no possession.
วางในรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ นะครับ ปักเทียนเอาไว้ครับเป็นสัญลักษณ์ร่วมกันล้อมรอบตรงนี้ครับล้อมรอบเลยฮะนะครับล้อมรอบเลยฮะ
If one day you can.
นะครับ
No need for greed or hunger, a brotherhood of man. Imagine all the people sharing on the world. You may say I'm a demon, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world will live as one. ขอเสรีภาพและสันติภาพนะครับ จงมาสู่ประเทศไทยนะครับ ชัยโย ชัยโย ชัยโย
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ เราทุกคนเฝ้าดูอยู่ เรารับเราจึงได้รู้ถึงความห่วงใย บ้านเมืองของเรา ก็คือประเทศไทย จะอยู่ร่วมกันอย่างไรหากขาดเสรี อยากขอบคุณครั้งนี้ที่คนไทยไม่ทิ้งกัน ความรักความผูกพันและความใส่ใจ สืบทอดเป็นตำนานความดีงามเพื่อลูกหลานไทย ความสวยความศิวิไลให้ลูกหลานเรา จึงจุดเทียนเพื่อความสงบ หยุดรบหยุดฟาดฟันหันมาใส่ใจ มือจับมือประสานกัน ปกป้องชาติอธิปไตย ทะเลาะกันไปทำไมคนไทยด้วยกัน
เอาตบมือดังๆให้กับพี่เปิ้ลวาลีหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะอำลาจากกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราต้องการเลือกตั้ง เราต้องการเลือกตั้ง เราต้องการประชาธิปไตย เราต้องการประชาธิปไตย ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ พี่น้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับ อย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเรายังไม่เลิกกันนะฮะยังไม่ถึง2 ทุ่ม ยังมีเวลาอยู่อีกเดี๋ยว ผมก็ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องตามนี้นะครับเพราะว่ามันมีข่าวดีที่เราจะต้องรับฟังกันอย่างก็เรียกว่าต้องใจจดใจจ่อเพราะว่า